สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับพบกับณัฐกันรายวันครับวันนี้ตรงกับวันอาทิตย์นะครับที่ 22 ครับวันตรุษจีนนะฮะ วันนี้หลายท่านที่เป็นชาวจีนนะครับหรืออาจจะเป็น ใครที่แบบอยู่ใน บางทีที่ทำงานก็ไหว้นะครับหรือว่าบางครั้งอาจจะเป็นคนรอบข้างนะครับเป็นแฟนเราอะไรก็ตามนะครับบางคนเป็นคนไทยแต่ว่าไปอยู่แต่งเข้ากับบ้านคนจีนนะครับก็ได้ไหว้นะครับฉะนั้นวันนี้เทศกาลครับของคนจีนก็ เรียกว่าแพร่หลายนะครับแต่ต้องบอกครับวันนี้ไม่มีเรื่องงามยามดีนะครับต้องบอกว่าแต่ถ้าใครที่จะไหว้พระทำบุญนะฮะทำได้ตามปกตินะครับไม่ต้องกังวลว่า ไหว้วันไหนดีนะครับทำบุญทำกุศลเนี่ยทำได้ทุกวันนะครับทำตามที่เราอยากทำได้เลยนะครับทำดีเนี่ยเขาบอกว่าทำดีไม่ต้องรอฤกษ์นะฮะแต่ถ้ามีฤกษ์โอเคก็เสริมกำลังใจแล้วก็เพิ่มให้วันนั้นมันมีโอกาสที่จะดีขึ้นนะครับส่วนทำไม่ดีอันเนี้ย พยายามเรื่องเลี่ยงนะฮะฤกษ์งามไม่ต้องสนใจคือไม่ต้องทำเลยยิ่งดีนะครับโอเคฮะวันนี้ฤกษ์งามยามดีฮะจริงๆวันนี้เป็นวันจันทร์ดับนะครับยิ่งต้องระมัดระวังเป็นพิเศษเลย เหมือนกับวันก๊อปปี้นะครับมันก๊อปปี้ บรรยากาศเรื่องราว อารมณ์ของวันนี้ บวกไปอีกประมาณ1เดือนนะครับจริงๆผมจำได้เมื่อวันจันทร์ดับเมื่อเดือนที่แล้วนะครับ ผมไปต่างจังหวัดนะครับกำลังขับรถแล้วก็โอ้โหขับรถมาเยอะเลยวันนั้นนะครับ โอ้โหจริงๆนะตั้งแต่วันนั้นมาจนถึงจันทร์ดับปีนี้เดือนนี้นะครับโอ้เดินทางแบบมากมายนะฮะไปนู่นไปนี่เป็นเต็มไปหมดเลยนะครับแทบทุกวันนะฮะออกไปทุกวันเลยก็นะฮะก็ตาม อารมณ์ของเหตุการณ์นะครับของวันนั้นเพราะฉะนั้นวันนี้ใครทำอะไรก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะพยายามยิ้มแย้มแจ่มใสดีๆนะฮะแล้วก็นะครับเรื่องของออกในคลิปเนี่ยฮะ4ราศีนะครับอันนี้น่าสนใจมากครับ4ราศีที่ฆ่าไม่ตายนะฮะถึงแม้ว่าจะเงินช็อตมีปัญหาเรื่องการเงินนะครับในปีนี้ จะรอดพ้นวิกฤตนะครับได้ทุกครั้ง ไม่ว่าจะมีปัญหาเรื่องเงินปัญหาหนี้สิน ปัญหาเรื่องของค่าใช้จ่ายปัญหาอะไรก็ตาม ถึงเวลาจะมีทางแก้ทางออกหรือมีตัวช่วย มีไอเดียในการที่จะแก้ปัญหาเสมอนะครับดังนั้นมีราศีใดบ้างเข้าไปดูนะฮะ4ราศีดวงการเงินปี66ฆ่าไม่ตายนะฮะ มีปัญหาแค่ใดหรือว่าเท่าใดหรือว่าขนาดไหนก็รอดพ้นวิกฤตนะครับทุกครั้งแต่อาจจะรอดพ้นแบบฉิวเฉียดรอดพ้นแบบโอ้โหแบบปาดเหงื่อเลยนะครับแต่ก็รอดนะฮะลองดูนะ ราศีอื่นก็มีคละเคล้ากันไปนะครับแต่ว่าเอาแบบเด่นที่สุดนะฮะจะมาบอกว่า7ราศี8ราศีนะครับที่รอดมันก็กระไรอยู่นะมันจะเยอะมันจะอะไรจะครบ12ราศีนะฮะ มันเอาแบบเด่นๆที่สุดนะครับเราก็จะได้แบบเนื้อเป็นพิเศษนะฮะโอเคเนาะแล้วก็เราเข้าไปดูนะฮะแล้วก็เรื่องของเลขมงคลนะครับ วันนี้มีเลขดังนี้ฮะเลขแรกที่น่าสนใจมากครับคือ เลข6นะครับเลข6นะฮะเลขต่อมาครับที่ใช้ได้ใช้ดีๆครับคือเลข3นะฮะเลขต่อมาครับคือเลข1นะฮะ เลขสุดท้ายคือเลข9นะครับ เลขที่เลี่ยงวันนี้คือเลข0นะฮะอีกสักวันนะฮะเลข0นะครับวันนี้เลี่ยงนะฮะ แล้วก็ต่อมาครับสีที่ถูกโฉลกครับมีดังนี้ฮะสีแรกครับ สีแดงครับวันนี้สีแดงวันนี้ผมก็ใส่สีแดง สีต่อมาครับสีชมพูนะครับโอเคนะฮะ สีต่อมาครับคือสีส้ม แล้วก็สีสุดท้ายที่ใช้ได้ใช้ได้ดีครับคือสีขาวนะฮะ ส่วนสีที่วันนี้เลี่ยงๆนะครับเลี่ยงสีดำนะฮะ ใช้สีฟ้าสีน้ำเงินยังใช้ได้นะฮะประมาณนี้นะครับโอเคเนาะ แล้วก็นะครับจริงๆเรื่องเทศกาลตรุษจีนนะฮะ มีคนถึง1 ใน 4ของโลกเรานะฮะ ที่ มีการเฉลิมฉลองหรือว่ามีเรื่องของ บรรยากาศของตรุษจีนนะครับเพราะว่าอย่างคนจีนอย่างโลกเราเนี่ยมีประชากรประมาณ 7,000 กว่าล้านคนนะฮะ 7,000 กว่าล้านนะทั้งโลกเราเลยนะครับ คนจีนก็ ปาไปนะครับเยอะแล้วนะฮะพันกว่าแล้วก็คนประเทศอื่นๆนะครับ ก็รวมๆแล้วก็ประมาณ 2,000 กว่าล้านนะฮะที่ มีการเฉลิมฉลองหรือว่าอยู่ในบรรยากาศนะฮะของชาวจีนหรือคนจีนนะฮะฉะนั้นก็กลายเป็น1 ใน 4 ของโลกนะครับที่วันตรุษจีนเนี่ยมีเรื่องของการเฉลิมฉลองเรื่องของบรรยากาศเรื่องของการเที่ยวเรื่องของกิจกรรมอะไรที่เกี่ยวข้องกับตรุษจีนนะครับก็เยอะนะฮะแล้วก็เขาเรียกว่าเป็นวันที่ มีการเคลื่อนย้ายคนมากที่สุดในโลกนะครับตรุษจีนนะฮะเพราะว่าแต่ละคนก็กลับบ้านนะครับอย่างที่บอกฮะ1 ใน 4 ของโลกนะฮะ วันนี้มีการเฉลิมฉลองแน่นอนก็ต้องออกไปข้างนอกทานอาหาร ต่างบ้านนะฮะหรือว่านอกบ้านบางคนก็นัดหมายนะครับญาติพี่น้องมารวมกันนะฮะเนี่ยก็เรียกว่าเป็นการเคลื่อนคนมากที่สุดนะครับของโลกในเรื่องของเทศกาลนะครับไม่มีเทศกาลไหนที่คนจะเคลื่อนประมาณนะฮะประมาณนี้เนาะโอเคนะครับพอจะเข้าใจเนาะแล้วก็แต่เยอะนะคนเมืองจีนนะฮะ แต่เดี๋ยวเขาบอกว่า อีกไม่นานนะฮะ ประเทศอินเดียประชากรจะมากกว่าประเทศจีนแล้วนะฮะอีกไม่นานแล้วเผลอๆน่าจะใกล้ๆกันแล้วนะครับในช่วงนี้นะฮะเพราะฉะนั้น เดี๋ยวต่อไปมันก็จะมีกิจอะไรที่มัน มีอิทธิพลนะฮะต่อเรื่องของประชากรประเทศไหนประชากรมากสุดเนี่ยมันก็จะมีอิทธิพลต่อโลกนะครับของเราเยอะมากที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะค่อยๆปรับเปลี่ยนในบางอย่างนะเดี๋ยวลองสังเกตดูนะครับโอเคฮะต่อมาเรื่องของจริงๆนะคุณรู้ไหมว่าทำไมถึงต้องใส่สีแดงนะฮะ ประเทศทำไมต้องแบบเทศกาลนะต้องใส่สีแดงนะฮะมันมี เรื่องราวที่เป็นเรื่องเล่านะฮะมันมีสัตว์ประหลาดตัวหนึ่งนะฮะชื่อเจ้าเหนียนนะครับเป็นสัตว์ที่มีความดุร้ายโหดร้ายไล่กินฆ่าคนนะฮะแล้วก็ปีหนึ่งนะครับเจ้าเหนียนเนี่ยจะลงมานะฮะมา จัดการผู้คนนะครับหนึ่งครั้งนะฮะเพราะฉะนั้น ชาวบ้านเขาจะรู้ว่าเจ้าเหนียนจะมาเขาก็เลยต้อง ก็เรียกว่าเก็บนะครับสะสมเสบียงหลายๆหลายอย่างนะฮะเอาไว้ที่บ้านแล้วก็แปะป้ายด้วยสีแดงนะครับทาสีแดงทุกอย่างเป็นสีแดงหมดเลยเขาบอกเจ้าเหนียนเนี่ยมันกลัวสีแดงนะฮะแล้วก็เก็บตัวอยู่ที่บ้านลูกหลานให้อยู่ที่บ้านนะฮะ พอถึงวันที่เจ้าเหนียนออกไปทุกคนก็จะออกมานะฮะแล้วก็เฉลิมฉลองเอาอาหารที่ สะสมเอาไว้นะครับเอามาทานกันแบ่งกันนะครับเดี๋ยวจากนั้นก็เลยเป็นความเชื่อว่าต้องใช้สีแดงแล้วก็ทำไมต้องจุดประทัดเขาบอกว่าเจ้าเหนียนหรือว่าพวกสิ่งไม่ดีหรือว่าสิ่งร้ายๆนะฮะกลัวเสียง ฉะนั้นพอจะมีเทศกาลหรือว่าจะทำกิจกรรมอะไรนะครับในวันตรุษจีนเขาก็ให้จุดประทัดนะฮะอย่างหนึ่งก็ว่าบูชาเทพเจ้าอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของการสมัยก่อนก็ไล่สัตว์ร้ายครับจริงๆมันคือสัตว์ร้ายสมัยก่อนมันไม่ได้มีชุมชนคนเยอะๆอย่างนี้นะฮะฉะนั้นพวกสัตว์ร้ายทั้งหลายมันก็เยอะพอจุดประทัดพวกสัตว์ร้ายมันก็จะไม่มาและแถมเป็นวันที่รวมครอบครัวนะฮะเจ้าสัตว์ร้ายมันจะได้มาไม่ต้องมายุ่งในเทศกาลหรือว่าในวันเวลาที่เขามีความสุขนะครับหรือว่าวันแห่งครอบครัวนะจริงๆแล้ว ผมว่ามันเป็นกุศโลบายที่จะ นำคนมารวมกันสักปีหนึ่งนะฮะไม่ว่าลูกหลานอยู่ที่ใดในโลกหรือว่าในจังหวัดหรือว่าอยู่ประเทศไหนนะฮะก็มารวมกันนะฮะหลักๆสักช่วงหนึ่งก็คือช่วงเทศกาลตรุษจีนเนี่ยนะครับโอเคนะฮะหลักๆก็พูดประมาณนี้แหละนะ โอเคแล้วก็ไม่ต้องสีส้มนะฮะบางคนก็ ไหว้ด้วยส้มนะครับเพราะฉะนั้นบอกส้มมันมีสีเหมือนมันทองนะฮะเพราะฉะนั้นก็เป็นสีมงคลนะฮะอะไรที่เกี่ยวกับสีส้มนะฮะสีส้มหรือสีเหลืองเขาก็เลยไหว้ด้วยสิ่งนี้หรือให้ทานสิ่งนี้นะฮะและแถมถ้ามองในมุมของโหราศาสตร์ไทยวันนี้เป็นวันจันทร์ดับนะครับ ก็เลยมันตรงกับกฎข้อห้ามว่าห้ามอารมณ์เสียห้ามหงุดหงิดห้ามพูดไม่ดีอะไรนะครับ แล้วก็อย่าป่วยไม่สบายหรือก็อย่าทำอะไรที่มันทำให้ลำบากยากเย็นแสนเข็ญหรือว่าอย่าทำอะไรให้อารมณ์มันขุ่นมัวนะครับฉะนั้นวันนี้นะครับก็เตือนว่าอย่าหงุดหงิดนะยิ้มแย้มแจ่มใสให้อภัยไม่ว่าใครจะยั่วอารมณ์หรือว่ายั่วโมโหคุณก็พยายามหลบลี้นะครับไม่ต้องต่อล้อต่อเถียงฮะโอเคจบแค่นั้นแล้วก็พอนะฮะเดี๋ยวพักไว้ก่อนนะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้มา ซัดกันใหม่นะครับจากนั้นวันนี้หลบๆนะฮะอย่าทำศึกวันนี้นะครับยิ้มแย้มแจ่มใสหลบเลี่ยงอารมณ์อร่วยนะครับโอเคนะทำบุญเนี่ยนะฮะมีโอกาสทำบุญครับวันนี้หลักๆก็อยากจะ ให้ทุกท่านนะครับมีความสุขนะฮะแล้วก็จากนี้ไปนะฮะถ้าเทศกาลตรุษจีนนะฮะก็อวยพรนะครับขอให้คิดสิ่งใดทำสิ่งใดขอให้สำเร็จในปีนี้นะฮะหลังจากนี้ไปเลยนะครับเรื่องยากขอให้ง่ายเงินทองขอให้ราบรื่นถึงแม้จะติดขัดแค่ไหนขอให้มีทางแก้ทางออกทุกครั้งแล้วก็ใครที่ทำการค้าขอให้เงินขึ้นเรื่อยๆนะครับบัญชีตัวเลขกำไรขึ้นเรื่อยๆนะฮะเทศกาลหลายๆแหล่หรือว่าหลายๆอย่างที่จะเกิดขึ้นนะครับหรือว่าทุกๆอย่างที่เราทำขอให้สำเร็จนะครับ เงินทองไหลมาเทมาโชคลาภดี สุขภาพร่างกายแข็งแรงลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงมีความสุขมีเงินให้กับทุกๆคนรอบข้างอยากทำบุญได้ทำอยากให้บุพการีให้ได้เต็มที่อยากเลี้ยงแฟนเลี้ยงลูกเต็มที่นะครับโอเคนะฮะไปแล้วครับขอให้โชคดีครับมีความสุขนะฮะเดี๋ยวเราก็ดูดวง12ราศีต่อครับ ชาวราศีเมษพฤษภและราศีเมถุนนะครับในช่วงวันนี้นะฮะราศีเมษนะครับ วันนี้มีกิจกรรมอะไรหลายอย่างนะฮะวันนี้ดาวพระจันทร์โคจรครับไปอยู่ในตำแหน่งเรียกว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องของภารกิจนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ภารกิจค่อนข้างเยอะมีอะไรให้ทำแบบหลายเรื่องนะฮะบางคนอาจจะแบบอยากจะว่างนะฮะแต่ก็ไม่ได้ว่างคือมีอะไรให้ทำบางทีอยู่บ้านยังมีอะไรให้ทำแบบทั้งวันเลยนะครับเพราะว่าวันนี้คนราศีเมษเนี่ยเวลาหมดไวนะครับเพราะว่ามีอะไรต้องทำทั้งเช้าสายบ่ายเย็นบางทีกลางคืนด้วยนะฮะทีนี้ครับมันมี คนที่แบบทำงานอยู่นะฮะวันนี้ดวงเฮงนะครับเรื่องการทำงาน อาจจะเป็นข่าวดีอาจจะเป็นเรื่องของคนที่ สิ่งที่เราทำแล้วประสบความสำเร็จนะครับหรือว่าอะไรที่เราทำหรือว่าหยิบจับนะครับวันนี้ถือว่าเป็น มีโอกาสนะฮะเรียกว่ามีชื่อเสียงในสายงานที่เราทำอยู่มีความก้าวหน้ามีความคืบหน้าไปในทางที่ดีขึ้นแก้ปัญหาอะไรก็ตามก็จะแก้ปัญหาได้อะไรอย่างนี้นะครับคือวันนี้เป็นวันที่ดีของคนที่ทำงานแล้วก็วันที่ค่อนข้างจะมีอะไรให้ทำเยอะสำหรับคนที่แบบไม่ได้ทำงานนะครับหรือว่าถ้ามีนัดหมายครับแต่ว่าข้อดีของวันนี้คือ การคุยเจรจาต่อรองนะครับเรื่องต่างๆที่เราคาดหวังครับประสบความสำเร็จนะครับวันนี้วันดีนะครับถ้าเป็นไปได้ครับวันนี้ถ้าใครที่ตั้งใจนะครับจะหารายได้พิเศษเนี่ยวันนี้ดีครับมันเด่นเรื่องของการเงินด้วยนะฮะ แล้วก็ถ้าจะคุยเจรจาติดต่อต่อรองทำเรื่องสำคัญสำคัญเนี่ยถ้าสมมุติว่าใครที่แบบตั้งใจทำอะไรสำคัญสำคัญนะฮะวันนี้ทำมาสำเร็จนะครับลุยเต็มที่มีโอกาสที่จะมีความคืบหน้าไปทางที่ดีขึ้นครับแล้วก็ใครที่เป็นเจ้าของกิจการนะครับแล้วก็ร้านค้าหรือว่าจะทำธุรกิจธุรกรรมนะครับวันนี้เป็นวันที่เหมาะกับการทำการตลาดเหมาะกับการทำการตลาดระยะสั้นนะฮะสัก 2-3 วันนะฮะหรือว่าหยุดอะไรพวกนี้นะครับก็จะดีมากเพราะว่า พื้นดวงมีลูกค้าเข้าแล้วก็มีลูกค้าใหม่ๆเข้ามาเพราะฉะนั้นถ้าลูกค้าใหม่ๆเข้ามาแล้วคุณมี ความดึงดูดแรงดึงดูดนะฮะมันจะทำให้เขาจะเป็นลูกค้าต่อเนื่องยาวๆได้นะครับดังนั้นวันนี้ก็เป็นวันที่ดีในเรื่องของการทำงานเรื่องของการเงินด้วยนะครับค่าใช้จ่ายวันนี้ค่อนข้างเยอะเกี่ยวข้องกับบ้านและครอบครัวนะครับอาจจะพาครอบครัวไปข้างนอกหรือว่าซื้อของเข้าบ้านอะไรเนี่ยฮะคือมันมีกิจกรรมอะไรที่ต้องทำแล้วก็ใช้เงินเยอะนะครับแต่ว่ามีให้หมุนข้อดีนะครับเผื่อมีเงินที่แบบไม่คาดคิดเข้ามาหรือว่ามีทรัพย์สินหรือว่าได้ครับมีลาภปากนะฮะ ได้กินของอร่อยอะไรพวกนี้ด้วยครับถือว่าเป็นวันที่ดีในระดับหนึ่งนะของคนราศี เมษนะฮะแต่เรื่องความรักครับนิดนึงนะฮะระยะนี้ ดาวพระจันทร์เข้าไป spark นะครับในเรื่องของความรัก อาจจะมีเหตุปัจจัยให้แบบขุ่นเคืองอารมณ์นะฮะแต่ว่าไม่ต้องซีเรียสครับมันอยู่ในตำแหน่งก็เรียกว่ามันมีดาวที่อยู่ในตำแหน่งองค์เกณฑ์นะครับมันทำให้มีดวงเกี่ยวข้องกับเรื่องของภารกิจหรือว่าความอึดอัดใจไม่สบายใจเดี๋ยวมันจะคลี่คลายนะครับวันนี้มันมีตัวช่วยนะฮะดาวพระจันทร์มาอยู่ตำแหน่งนี้ถึงแม้ว่าจะโคจรเป็นประนะครับแต่ว่ามันมีตัวช่วยคือถ้ามีปัญหามีอุปสรรคหรือทะเลาะเบาะแว้งหรือว่ามีอะไรที่ไม่ค่อยจะบันเทิงนักนะครับเดี๋ยวจะมีตัวช่วยทำให้คุณแบบสบายใจขึ้นได้นะครับฉะนั้นวันนี้ถือว่าวันดีนะถ้าใครแบบโสดอยู่แล้วมีคนคุยด้วยนะฮะวันนี้ก็มีการสานต่อความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นครับส่วนคนที่มีคู่มีแฟนแล้วก็ต้องทำอารมณ์นิดหนึ่งนะฮะมันจะมีเหตุปัจจัยให้ขัดแย้งขัดเคืองขุ่นอารมณ์นะครับแต่ว่าไม่ได้มีอะไรที่รุนแรงมากดาวพระจันทร์ยังอยู่ในตำแหน่งที่ช่วยนะครับสมานฉันท์ได้นะครับช่วงนี้ผมว่าจนช่วงที่เหมาะกับการไปไหนมาไหนด้วยกันนะถึงแม้จะมีความขัดใจอะไรบ้างครับวันนี้อย่าขุดคุยถ้าขุดคุยเดี๋ยวมันจะทะเลาะกันยาวนะฮะ ข้อดีของวันนี้คือแฟนช่วยเหลือในเรื่องต่างๆให้เราได้เป็นอย่างดีนะครับแล้วก็ประการต่อมาฮะเรื่องของท่านที่ สุขภาพร่างกายครับระวังร้อนในปวดหัวแล้วก็โควิดนะครับถ้าอยู่ในวัยสวระวังโควิดเช่นเดียวกันนะฮะเริ่มมาแล้วนะครับแล้วก็จุกเสียดแน่นท้องมีลมมีกรดแก๊สในกระเพาะเยอะระวังเรื่องอาหารการกินด้วยนะครับโอเคต่อมาชาวราศี พฤษภนะฮะ คนที่อยู่ในราศีพฤษภครับกิจกรรมครับหน้าที่การงานวันนี้มีภารกิจนะครับต่อเนื่องมันมีโอกาสที่จะได้ทำอะไรต่อเนื่องที่มันค้างค้างค้างคานะฮะข้อดีครับวันนี้ดาวพระจันทร์โคจรย้ายไปอยู่ในตำแหน่งที่ดีขึ้นนะฮะแต่ว่าช่วงเมื่อวานกับวันก่อน มีอะไรที่ขลุกขลักมากกว่านะครับจากนั้นวันนี้ก็เป็นวันที่ผ่อนคลายขึ้นครับใครที่แบบตั้งใจจะหารายได้พิเศษนะครับก็ได้นะฮะหรือว่าจะคุยเรื่องผลประโยชน์ต่างๆนานาวันนี้สำเร็จนะครับ วันนี้มีโอกาสอย่างครับคือเรื่องของคนช่วยเหลือครับถ้าสมมติว่าคุณติดขัดมีปัญหาเรื่องอะไรก็ตามจะมีคนช่วยเหลือมีคนแก้ไขแล้วก็มีทางแก้ทางออกครับถือว่าเป็นวันดีนะผมว่าวันนี้เหมาะกับการทำอะไรที่เราตั้งใจที่อยากทำนะครับเดินทางไปไหน ประสบความสำเร็จนะครับสมมติว่าวันนี้คุณมีภารกิจ อะไรสำคัญสำคัญนะครับทำได้เนาะแล้วก็ทำได้ดีครับแล้วก็สำเร็จด้วยนะฮะ อีกอย่างครับวันนี้เดินทางปลอดภัยครับดาวพระจันทร์คือการเดินทางด้วยนะฮะโคจรอยู่ตำแหน่งเรือนภพสุภะนะครับมันก็มีโอกาสได้ไปในที่ที่เราอยากไปได้กินได้ทานได้เจอ กับคนที่เราอยากเจออะไรพวกนี้นะครับคือวันนี้เป็นวันที่มีสถานที่หรือได้เจอคนที่เราพอใจนะฮะวันดีนะวันดีครับ อุปสรรคนะครับในวันนี้คือเรื่องการหมุนเงินครับมันยังฝืดๆเคืองอยู่นะฮะบางคนแบบตั้งใจจะหารายได้พิเศษตั้งใจจะหาอะไรที่แบบเพิ่มเติมเข้ามาครับในช่วงนี้มันก็ยังฝืดๆนะครับมันมีเข้าแต่ว่ามันยังไม่โดดเด่นฉะนั้นมันก็ ยังต้องระวังนะครับยังระวังเรื่องการหมุนเงินอยู่ระวังเรื่องของการถูกกู้ยืมนะครับหรือว่าเรื่องของการถูกหลอกถูกโกงนะฮะฉะนั้นช่วงนี้จะลงทุนจะทำอะไรก็ตามต้องระมัดระวังเป็นพิเศษครับการเงินแปลว่าต้องรัดกุมรอบคอบนะครับเดินทางได้การงานดีเจรจาสำเร็จ แล้วก็มีได้ร่วงรู้หรือว่าอาจจะมีคนเอา เรื่องอะไรต่างๆมาระบายให้เราฟังนะครับช่วงนี้มันเป็นเหมือนศิลานีฮะคอยเป็นที่พึ่งทางใจทางกายให้คนรอบข้างพอสมควรนะครับ โอเคแล้วต่อมาครับเรื่องของท่านที่ ความรักนะฮะทั้งโสดทั้งไม่โสดความรักวันนี้เป็นวันที่ดีครับในการไปไหนมาไหนด้วยการพบเจอพูดคุยมีปฏิสัมพันธ์นะครับต่างๆนานาวันนี้ถือว่าเป็นวันที่เหมาะนะครับกับการไปกับแฟนนะครับหรือว่าคุยปรึกษาหรือเรื่องสำคัญสำคัญกับแฟนนะครับหรือว่าทำธุรกิจธุรกรรมหรือว่ามีอะไรที่พิเศษพิเศษนะครับกับคนที่เรารัก ดีเป็นพิเศษนะครับวันนี้วันดีเนาะแล้วก็ประการต่อมาเรื่องของสุขภาพร่างกายครับจริงๆทั้งโสดทั้งไม่โสดในวันนี้เป็นวันที่เหมาะกับการที่อยากทำอยากคุยอยากปฏิสัมพันธ์อะไรก็ตามทำได้นะครับ ต่อมาครับเรื่องของคนที่อยู่ในวัยสวนะครับวันนี้ต้องระวังเรื่องของท้องผูกท้องเสียหลักๆคือระบบการย่อยอาหารไม่ค่อยดีแล้วก็ระบบของการขับถ่ายนะครับวันนี้ต้องระมัดระวังเรื่องของอาหารการกินดีๆครับทำให้ป่วยไข้ไม่สบายแล้วก็ ช่วงนี้ออกกำลังกายน้อยนะครับระวังป่วยไม่สบายนะครับดูแลร่างกายเยอะๆนะครับแล้วก็การต่อมาเรื่องของท่านที่อยู่ในราศี บึกนะครับ แต่เมื่อสักครู่ครับคนราศีพฤษภครับถ้าอยู่ในวัยสวระวังเจ็บเนื้อเจ็บตัวเล็กๆน้อยๆด้วยนะครับมีดวงอุบัติเหตุนะฮะโอเคครับต่อมาครับคนราศีเมถุนครับวันนี้เสน่ห์ไม่ใช่เสน่ห์ก็เรียกว่า จุดเด่นครับของราศีเมถุนวันนี้คือการพูดคุยเจรจาต่อรองครับ มีดวงประสบความสำเร็จนะครับ มันมีดวงเกี่ยวข้องกับเรื่องของคนช่วยเหลือนะครับแต่ว่าทีนี้ต้องเตือนว่าวันนี้จะมีการพลิก ตารางงานตารางนัดหรือว่าจะไปไหนมาไหนครับอาจจะมีเหตุปัจจัยให้เปลี่ยนที่ เปลี่ยนทางหรือว่าเปลี่ยนเวลานะครับมีปัญหาเรื่องการนัดหมายมีปัญหาเรื่องของการเดินทางหรือการสื่อสารนะครับฉะนั้นคุณต้อง คุยให้ชัดเจนนะวันนั้นนัดที่ไหนนัดกี่โมงมีใครไปบ้างแล้วก็สถานที่ที่ไป มันเปิดหรือเปล่าเลยนะครับคุณต้องดูดีๆนะฮะวันนี้มันมีความคลาดเคลื่อนเรื่องของการสื่อสารคุยแล้วเข้าใจไม่ตรงกัน มีเจอคนที่ไม่ตรงเวลานะครับเนี่ยสิ่งที่จะเจอนะครับแล้วก็ระวังของหายนะครับช่วงนี้มันมีดวงของหายของแตกหักร้าวพัง ต้องไปซ่อมหรือซื้อใหม่นะครับอาจจะเป็นของส่วนตัวหรือของในบ้านนะครับแต่โดยรวมครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่ดวงเด่นในเรื่องของการเจรจาถ้าใครที่ตั้งใจทำอะไรเป็นพิเศษครับในช่วงวันนี้ถือว่าประสบความสำเร็จครับบางทีมันมีเหตุปัจจัยให้ต้องทำเรื่องสำคัญนะครับก็เตรียมความพร้อมนิดนึงเพราะว่าถ้าใครที่ตั้งใจจะทำอะไรเกี่ยวข้องกับเงินทองเกี่ยวข้องกับผลประโยชน์นะครับคุณต้องเตรียมความพร้อม พอสมควรแล้วกันนะฮะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าบางทีคุยไม่เข้าใจไม่ตรงกันนะฮะวันนี้ต้องชัดเจนนะฮะถ้าทำอะไรก็ตามต้องชัดเจน ไปก็ไปมาก็มาแล้วก็อะไรต้องชัดเจนไม่ต้องคาราคาซังครับกินอะไรร้านไหนอย่าไป แบบทะเลาะกันนะฮะมันจะมีดวงทะเลาะหรือขัดแย้งกับแฟนด้วยเรื่องไม่เป็นเรื่องอย่างยกตัวอย่างสักครู่นะฮะ ตรงกินอะไรกินก๋วยเตี๋ยว อะไรก็ได้นะฮะ พอ ออกพูดอะไรสักอย่างหนึ่งสุดท้ายทะเลาะกันนะครับ คือมันมีเหตุปัจจัยทั้งเรื่องของการเดินทางระหว่างทางนะครับระหว่างทะเลาะกันระหว่างทางครับฉะนั้นวันนี้คนที่อยู่ในราศีเมถุนนะครับเรื่องของการงานนะครับโอเคนะผมว่าประสบความสำเร็จดีครับอาจจะมีความขลุกขลักเล็กน้อยแต่ถ้าเรารู้ดวงล่วงหน้าเราจะป้องกันแก้ไขได้ล่วงหน้าข้อ2คือเรื่องของการเจรจาต่อรองประสบความสำเร็จข้อ3ระวังหลุดหลงลืมเล็กน้อยแล้วก็เรื่องของการผิดคำพูดหรือว่าคนไม่เข้าใจไม่ตรงกับเรานะครับแล้วก็เรื่องของเงินทองหมุนทันข้อดีคือเรื่องของเงินหมุนทันนะครับมีข่าวดีเกี่ยวกับการเงินด้วยถ้าใครค้าขายวันนี้ขายดีนะฮะแต่ระวังของหายบางทีมันมีเหตุปัจจัยให้ลูกน้องบริวารทำงานหลุดตกหล่นผิดพลาดนะครับฉะนั้นต้องระมัดระวังเรื่องของบริวารมากๆนะฮะงานโอเคเงินหมุนได้แต่ค่าใช้จ่ายเยอะลูกน้องบริวารทำงานหลุดตกหล่นผิดพลาดแล้วก็ระวังเรื่องของความขัดแย้งหรือว่าคุยกับแฟนแล้วเข้าใจไม่ตรงกันนะครับนี่คือสิ่งที่ต้องระมัดระวังประการต่อมาครับจุดเด่นนะฮะในช่วงวันนี้คือเรื่องของความรักครับถ้ามีปัญหาอะไรก็ตามจะเคลียร์กันได้แก้ไขกันได้นะครับยังอยู่ในช่วงที่ความรักยังโอเคหรือว่าคุยกันได้อยู่แต่ว่าช่วงนี้ผมต้องเตือนอย่างว่าค่าใช้จ่ายเกี่ยวข้องกับบ้านและครอบครัวสูงนะฮะฉะนั้นถ้าต้องระวังก็คือค่าใช้จ่ายในครอบครัวนะฮะใครที่โสดช่วงนี้คุยกับแฟนหรือคุยกับคนที่คุณชอบถ้าโสดคุยกับแฟนคุยกับคนที่คุณกำลังคุยด้วยจะมีการสานต่อความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นนะฮะฉะนั้น คนโสดช่วงนี้รุกได้เต็มที่นะครับโอเคนะแล้วก็ แต่ถ้าใครโสดแล้วมีคนรู้จักอย่าเพิ่งรีบเปิดตัวนะมันยังมีอะไรที่คลุมเครือเดี๋ยวจะเงิบนะฮะประมาณนี้นะแล้วก็สุขภาพร่างกายครับร้อนในจุกเสียดแน่นท้องแล้วก็ปวดหลังคอบ่าไหล่ถ้าอยู่ในวัยสวระวังโควิดนะครับดวงตาสายตามีปัญหาแล้วก็อาการปวดขาปวดเข่านะครับมาดูบทสรุปครับคนราศีปึ๊บ เมษนะฮะเสน่ห์ราศีเมษครับส่วนนี้เสื้อผ้าวันนี้เน้นสีสันสว่างสดใสเข้าไว้ครับโหงวเฮ้งเด่นของไม่น่าครับวันนี้อยู่ที่ดวงตาคิ้วทรงผมนะครับให้โดดเด่นนะฮะแล้วก็เรื่องของ กิจกรรมที่ทำวันนี้ทำงานได้หลายอย่างครับทำงานเชิงรุกอยากไปอยากทำอยากกินทำได้ครับ อุปสรรคมีตามปกติ ระวังการทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งกับแฟนนะครับนี่คือหลักๆเลยแล้วก็คนราศีเมษช่วงนี้อารมณ์หงุดหงิดอารมณ์ไม่ค่อยสบายใจหรือนอยอะไรบางอย่าง อย่าไปซีเรียสเครียดมากครับวันนี้มีอะไรให้ทำทำนะฮะวันนี้มีอะไรที่สนุกสนุกทำในสิ่งที่เราอยากทำเป็นวันที่ชาร์จแบต เหมาะกับการชาร์จแบตอะไรที่เราอยากทำอะไรที่อยากไปอยากกินทำนะฮะ ตามใจตัวเองบ้างนะครับโอเคเนาะต่อมาครับชาวราศี พฤษภนะฮะเสน่ห์ราศีพฤษภเสื้อผ้าวันนี้ลายๆเข้าไว้ครับลายๆเข้าไว้แล้วก็ โงเ่เฮงเด่นคอใบหน้าครับวันนี้อยู่ที่ดวงตากับปากนะฮะแล้วก็กลิ่นกายหอม กิจกรรมที่ทำครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่ มีความคล่องตัวขึ้นนะฮะมีข่าวดีเกี่ยวกับภารกิจที่เราทำ เพราะว่าต้องบอกภารกิจเพราะบางคนไม่ได้ทำงานนะฮะแต่มีภารกิจอื่นใดที่ตั้งใจจะทำวันนี้ประสบความสำเร็จครับมีความคืบหน้าไปในทางที่ดีขึ้นช่วงนี้มีคนเอาเรื่องความทุกข์ใจไม่สบายใจนะครับมาเล่าให้ฟังบ่อยนะครับคุณก็ฟังไว้แต่ว่าอย่าจิตตกนะบางทีแบบโอ้ฟังเรื่องความทุกข์ชาวบ้านมากๆแล้วเราเครียดแล้วก็จิตตกท่านต้องระมัดระวังนะครับกิจกรรม วันนี้ถือว่ามีความคืบหน้าไปในทางที่ดีขึ้นคุณอยากทำอะไรคุณทำได้นะฮะระวังเรื่องการหมุนเงินใช้เงินหน่อยถ้าต้องระวังก็คือเรื่องเงินนะครับโอเคนะต่อมาครับชาวราศีเมถุนครับวันนี้เสน่ห์ราศีเมถุนเสื้อผ้าเน้นสีเข้มๆนะครับโงเ่เฮงเด่นของใบหน้าครับวันนี้อยู่ที่ ดวงตานะครับแล้วก็คิ้วทรงผมนะฮะคล้ายๆกับราศีเมษเลย แล้วก็เรื่องของกิจกรรมครับวันนี้เป็นวันที่ถือว่า ต้องระวังนะฮะถ้ามองนะฮะผลสำเร็จมีแต่ว่ากว่าจะสำเร็จในแต่ละเรื่องนะฮะบางทีแค่นัดเพื่อนนะฮะยังวุ่นวายเลย นัดที่ไหนอย่างไรเมื่อไหร่เส้นทางยังไงคือมันจะมีอะไรที่มีคนเลื่อนนัดผิดนัดคนไม่ตรงเวลาหรือคุยกันไม่เข้าใจนะครับฉะนั้นวันนี้ถ้าระวังคือการสื่อสารคุณคุยชัดเจนทำให้ชัดเจนนะครับแล้วก็คุยกับแฟนช่วงนี้ก็ระวังอารมณ์นะครับมันมีดวงแบบของขึ้น คุยอารมณ์แล้วอยู่ๆก็ขึ้นปึ๊ดขึ้นมานะครับคำพูดช่วงนี้เราแรง คุยหรือพูดอะไรแล้วบางทีแฟนเข้าใจผิดฉะนั้นต้องระวังคำพูดวาจาหรือคนใกล้ตัวเข้าใจผิดนะครับวันนี้สงวนคำพูดนะครับถ้าอารมณ์ไม่ดีอย่าเพิ่งเอ่ยปากนะครับเพราะคำพูดมันจะทำให้เราเสียหายได้นะครับแล้วก็วันนี้ข้อดีคือการหมุนเงินทันนะถ้ามีปัญหาเรื่องการเงินจะพอหมุนทันนะครับค่าใช้จ่ายวันนี้ค่อนข้างเยอะระมัดระวังเรื่องการหมุนเงินนิดนึงเพราะว่ามันมีเหตุให้เจอของที่อยากได้ซื้อของที่ถูกใจนะฮะเหมือนถูกป้ายยาวันนี้ค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะแต่หมุนเงินทันก็ดีตรงนี้เลยนะฮะแล้วก็สุดท้ายราศีเมถุนครับระยะเนี้ยถ้าเป็นไปได้เนาะ หาโอกาสนะครับ ไปเยี่ยมผู้ใหญ่นะครับหรือว่าถ้าคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายนะครับท่านยังอยู่นะฮะมีโอกาสก็หาโอกาสไปไหว้ท่านนะฮะถ้ายังอยู่คนละที่ครับหรือว่าโทรหาท่านโซเชียลหาท่านนิดนึงนะครับวันนี้เป็นวันที่เหมาะกับการขอพรท่านหรือว่าคุยกับท่านนะโอเคนะครับหรือว่าได้คุยสบายหรือว่าท่านจะระบายอะไรบางอย่างออกมาท่านทำให้เราสบายใจขึ้นนะฮะหรือว่าให้ท่านสบายใจขึ้นนะครับโอเคนะวันนี้ดวงเด่นเรื่องของผู้ใหญ่นะครับ โอเคไปแล้วครับ ขอบคุณที่ตามนะครับท่านที่ฟังคลิปในช่วงกลางคืนขอให้หลับสบายหลับฝันดีครับส่วนถ้าฟังในช่วงวันรุ่งขึ้น ขอให้เดินทางปลอดภัยคิดสิ่งใดสำเร็จแล้วก็มีความเข้มแข็งทางกายทางใจครับมีคนดีๆแล้วก็มีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเพิ่มเติมเข้ามาครับเป็นกำลังใจเสมอครับ แล้วก็พรุ่งนี้เจอกันนะครับผมรออยู่ที่นี่ตลอดเวลาครับสวัสดีครับ